สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เป็นพระธิดาพระองค์แรก ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประสูติเมื่อวันอาทิตย์ที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ณ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ มีพระอนุชาสองพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่ แปด และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลปัจจุบัน แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ มีพระปรีชาสามารถด้านการศึกษา ทรงได้รับปริญญาตรีทางเคมี จากมหาวิทยาลัยโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ในระหว่างที่ทรงศึกษาในคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยโลซาน ได้ทรงศึกษาวิชาการศึกษา วรรณคดี ปรัชญา และจิตวิทยาพร้อมๆกันด้วย และเมื่อทรงสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรแล้ว ก็ยังคงศึกษาวิชาวรรณคดีและปรัชญาต่อไปอีก มีน้ำพระทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตา ไม่ถือพระองค์ มีพระปรีชาเป็นเลิศในด้านภาษาฝรั่งเศส และวรรณคดีฝรั่งเศส ได้ทรงบำเพ็ญกรณียกิจด้านการศึกษา ปรากฏผลดีต่อการศึกษาของชาติ สืบเนื่องมาเป็นเวลานาน มีพระวิริยะอุตสาหะ อุทิศพระองค์เพื่อการศึกษาในระดับอุดมศึกษา มัธยมศึกษา และประถมศึกษา ทั้งในเมืองและชนบทห่างไกลอย่างกว้างขวาง สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ได้โดยเสด็จสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อทรงเยี่ยมเยียนและสงเคราะห์อาณาประชาราษฎร์ผู้ยากไร้ ในท้องถิ่นทุรกันดารตามจังหวัดต่างๆ ตลอดจนข้าราชการทหาร ตำรวจและพลเรือน ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามชายแดน โดยไม่ได้ทรงกังวล ย่อท้อต่อความเหนื่อยยากลำบาก และการเสี่ยงภยันอันตรายต่างๆ นอกจากนี้ยังทรงห่วงใยในสวัสดิภาพของเด็กและครอบครัวในชุมชนแออัด ได้เสด็จเยี่ยมชุมชนแออัดหลายแห่ง และพระราชทานความช่วยเหลืออเนกประการ เป็นเวลายาวนานต่อเนื่อง ทรงรับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมไว้ในพระอุปถัมภ์ ด้วยพระกรุณาเมตตาห่วงใยของพระองค์ที่มีต่อเด็กด้อยโอกาสในสลัม เพื่อช่วยเหลือชีวิตความเป็นอยู่ และการศึกษาของเด็กอ่อน ให้มีสุขภาพกายใจและชีวิตที่ดี เพื่อการเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณค่าแก่สังคม พระกรณียกิจด้านการสาธารณสุขที่ทรงอุทิศพระองค์ใฝ่พระทัยและสนับสนุนประการหนึ่ง คือการดำเนินงานมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ซึ่งสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเป็นประธาน ประกอบด้วยโครงการหน่วยไตเทียม และโครงการผ่าตัดเปลี่ยนไต เพื่อช่วยในการพยาบาลและศึกษาค้นคว้าวิจัย เพื่อการป้องกันโรคไตและทางเดินปัสสาวะ นอกจากนี้ยังทรงรับมูลนิธิและสมาคมทางด้านการสาธารณสุขไว้ในพระอุปถัมภ์อีกเป็นจำนวนมาก สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงห่วงใยทุกสุขของประชาชนชาวไทย ด้วยน้ำพระทัยที่เปี่ยมล้น ด้วยพระกรุณาธิคุณ ทรงดำเนินการช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาสอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งภารกิจในฐานะองค์อุปถัมภ์สืบสานงานในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยเฉพาะมูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มูลนิธิขาเทียมแห่งประเทศไทย มูลนิธิธัญรักษ์ รวมทั้งโครงการพระเมตตาสมเด็จย่า และโครงการชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่า โดยการสนับสนุนการก่อสร้าง และซ่อมแซมศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง การพัฒนาหมู่บ้าน การสนับสนุนสื่อการเรียนการสอน การบำบัดและรักษาผู้ติดยาเสพติด สนับสนุนกองทุนเพื่อการพัฒนาและสวัสดิการ ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาอาชีพ และเพื่อทันต่อความเปลี่ยนแปลงทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมือง รวมทั้งมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี เพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาการศึกษาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของนักเรียนทั่วประเทศ ให้ได้มาตรฐานสากล สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงให้ความอุปถัมภ์การจัดส่งนักเรียนไปแข่งขันวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระหว่างประเทศ ตั้งแต่ประเทศไทยเริ่มส่งนักเรียนไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปีนี้ ประเทศไทยรับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกระดับเอเชียครั้งที่สี่ มีผู้เข้าร่วมแข่งขัน หกสิบสาม คนจาก สิบ ประเทศ โดยนักเรียนไทยได้รางวัล สอง เหรียญทอง อันเป็นการช่วยสร้างบรรยากาศด้านวิชาการ กระตุ้นให้เกิดการปรับปรุง พัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอนให้มีมาตรฐานสูงขึ้น ทัดเทียมกับนานาประเทศ โดยเฉพาะการโน้มน้าวให้เยาวชนไทย มีความสนใจการศึกษาวิทยาศาสตร์มากขึ้น รวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยที่มีศักยภาพสูง ได้แสดงออก และพัฒนาศักยภาพของตนได้เต็มที่ ตามพระราชปณิธานที่ทรงตั้งไว้ อันจะยังประโยชน์ต่อประเทศชาติในอนาคต